ก็จะพาทุกคนมา
สิงไข่แล้วสวนสถาแคมนะมันมีหน่อย <laughs> เดียวตัวเดียวเผ็ดว่าเนาะแน่เนาะ
ขาดบ่ได้
นั่นเองโมก็จะปามีกบคม น้อย แล้วได้ เองนี่
And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never.
กราบสวัสดีทุกคนเนาะที่กำลังรับชมสองโมสาวไตแหลงแห่งเมืองหัวฟัน หรือว่าเมืองซ้ำเหนือหัวฟันนั่นเองมื้อนี้โมก็จะพาทุกคนมา เบิ่งวิธีอ่าอบโตกบเนาะเพราะว่าอ่ามื้อนี้โมอยู่เรือนคนเดียวแล้วก็เลยแบบบ่ฮู้จะเฮ็ดหยังแล้วก็เฮ็ดอ่าถ้าเรือนเขาเจ้าไปไร่ไปไปสวนหมดเนาะก็เลยเฮาอยู่ เฮอโมอยู่เรือนคนเดียวเนื่องจากว่าโมหากะสักวัคซีนมาเนาะเขาก็เลยว่าบ่ให้เฮาไปอ่า สวนนำเพราะว่าเขาจะเฮาจะให้เฮาพักผ่อนเพราะว่าเฮาสักยา ยาวัคซีนหั้นเนาะเขาเจ้าจะให้เฮาพักผ่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนบ่ให้เฮาเฮ็ดเวียกหนักเนาะแล้วก็บ่ให้เฮากินเหล้ากินยา กินเหล้ากินเบียร์อีกแล้วกินของดองอีกเฮาก็เลย SaoMo ก็เลยแบบบ่ได้ไปเนาะ อ่าอาการที่หลังจากที่ SaoMo สักยามาแล้วก็คล้ายคือกับคนทั่วไปเนาะก็เฮาก็จะอาจจะมีไข้หน่อยนึง หรือว่า วินหัวหน่อยนึงเนาะแต่ว่าโมก็แบบเขาแนะนำให้ให้แบบสมมุติว่าหาเฮาซักตอนสวยแล้วมื้อแลงเฮาอั่นเป็นรู้สึกเป็นไข้บ่เขาเจ้าให้ เฮากินยาปลาร้าสองเม็ดใส่เนาะมันก็เลยว่าจะไข้ขึ้นมาโมก็เลยว่าเฮ็ดตามที่เขาแนะนำก็เลยว่าค่อนข้างว่าไข้ขึ้นมาแล้วก็ถือว่าบ่เป็นไข้หลายเนาะก็ถือว่าเป็นแต่คืนทำอิฐที่โมซักยาเนาะ แล้วก็หั้นแหละเขา ให้เฮาพักผ่อนโมก็เลยพักผ่อน อยู่คนเดียวแล้วก็เลยบ่รู้จะไปไสเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยจะพาทุกคนมากินอบโตกบแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอบโตกบโมจะพาทุกคนไปเอาอ่าหัวสิงไข่เนาะบ่รู้ว่าทางไทยเขาเจ้าเอิ้นจั่งใดไปตอนนี้เราไปเบิ่งการเอาหัวสิงไข่ของ SaoMo เลย เอตอนนี้เฮาก็ SaoMo ก็ย่างมาเอาหัวสิงไข่แล้วเพราะว่าอยู่เรือน SaoMo บ่มีเนาะก็เลยว่าย่างมาเอาอยู่ทางเรือนเก่า แล้วก็จะมีหน่อยนึงก็เลยว่าย่างมาเอาก็จะมีแคมน้ำและว่า อี พี ต่อไป SaoMo จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งทางอันสวนสาธารณะแคมน้ำหรือจะว่าอ่าเอกลักษณ์ของ เมืองหัวฟันซำเหนือของเฮาเนาะว่าแม่นหยังเรา อี พี หน้าโม SaoMo จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะฝากทุกคนไปติดตามและตอนนี้เฮาก็ กำลัง บ่แม่นกำลังแหละตอนนี้เฮาก็ฮอดต้น หัวสิงไข่ของแล้วเลยอ่ะ อันนี้ก็แม่นส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งที่เฮาคาดบ่ได้แท้ๆเนาะในการอบกบเนาะ อ่า SaoMo จะเอาเบิ่ง เอาหัวหนึ่งสองหัวก็พอ เพราะมันมีหน่อย <laughs> มาก็จะตัดใบมันออกแนวนี้ เอาอีกต้นหนึ่งเนาะ เออโอเค ก็จะตัดใบมันออก เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นต้นหัวสิงไข่ที่ SaoMo จะมาเอานั่นเองนะ ไปแม่น้ำก็ถือว่างามอยู่เนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนไว้ อี พี หน้า SaoMo จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ไปเอาหัวสิงไข่มาเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ SaoMo ก็จะล้างจ้า ส่วนตัวกบนี่ SaoMo อยู่คนเดียว SaoMo จะกินแค่ตัวเดียวนี่ไง นี่ไง ตัวเดียวซื่อๆเนาะ นะคะก็จะมาอบ เครื่องปรุงของเราก็บ่มีหลายเนาะวันนี้เราก็จะแม่น มีมัก มักเผ็ด หอมบัวเนาะแล้วก็จะแม่นมะแขวนเลยเนาะขาดบ่ได้แท้ๆก็จะแม่นมะแขวนแล้วก็ หอมเทียมนั่นเอง อันนี้ก็จะแม่นเฮือนครัวของ SaoMo ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไปเบิ่งการ ตัด ตัดสิ้นกบเฮากับเฮ็ดเครื่องปรุงเฮาไหลเลย อ้าวตอนนี้ทุกคนตอนนี้ SaoMo ก็จะมาตัด ตัดกบเนาะนี่กบของเฮา ตัดกบอบกิน นี่จะพาทุกคนมากินอบตะกบ อีโตะของเฮา นี่ ชำนาญมากๆ อ่า ตอนนี้เราก็จะซอยหอมบัวใส่เนาะ กบนี่ก็จะแม่นเฮาเลี้ยงมาทุกคน เพราะว่า พ่อแม่เขาเจ้าหาก็ไปเวียงจันทน์มาเขาก็เลยว่าซื้อมาเนาะแล้วก็มาเลี้ยงอยู่สวน ว่า อี พี ต่อไป SaoMo จะพาทุกคนไปเบิ่งสวนของ SaoMo ว่าจะเป็นจั่งใด นี่มะเฟ็ดก็นะฮะนะฮะ แต่แซ่บสุดๆอันมะเฟ็ดนี่ก็แม่นเฮาปลูกเองเนาะ ปลูกเองอยู่สวน มะเฟ็ดแล้วก็เฮาก็จะเอา นี่เอาหอมเทียมใส่ ปอกหอมเทียมใส่เลย นี่หอมเทียม หอมเทียมใส่แล้วก็เอามาแกงใส่นิดนึงเนี่ยนะ เราก็จะซอยหัวสิไข่ใส่ ตามหัวสิไข่ใส่เลย ส่วนผสมส่วนที่เหลือก็ ใส่เป็นไว้ทีนี้เลยเนาะ ต่อไปก็จะแม่นผงชูรสแล้วก็จะแม่นเกลือ อ่าอันนี้ซากซากของSaoMoก็เยอะสุดโมจะตำ โคกก็น้อยๆสากบักใหญ่ๆ อ่าแล้วหลังจากแล้วSaoMoก็จะมา คนเนาะ มาใส่หม้อนี่เลย เออเราจะไปข้างเตา ข้างอยู่เตาแก๊สเนาะ ร้อย ประมาณนี้ทุกคนเพราะเรากินคนเดียวSaoMoอยู่คนเดียวก็เลยจะเฮ็ดหน่อยๆนะฮะนะฮะแบบนี้เนาะ เราก็จะ ถ่าไว้ประมาณจักซาว <laughs> ซาวหรือสิบห้านาทีนั่นแหละเพราะโมย้านมันบ่สุกเลยก็เลยว่าจะเอาไว้ล้นหน่อยนึงเนาะ ไปต่อไปเราก็จะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลย นะทุกคนตอนนี้ก็เกี่ยมจะ สุกแล้วเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้แล้ว นี่แต่ว่า คือจะฟด อ่าทุกคนตอนนี้SaoMoเจียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะประมาณนี้เพราะเรากินคนเดียวก็เลยว่า จะบ่แต่งหลายเนาะ อืมเอง เอง ก็จะประมาณนี้กัน นี่ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน อบกบของ SaoMo นั่นเองนี่นะฮะน่ารับประทานไหมทุกคน จื้อเบิ่งจากสีแล้ว SaoMo ว่าก็ฮักจะน่ารับประทานอยู่ตอนนี้ SaoMo จะพาทุกคนไปซิมเบิ่งว่าจะเป็นตากินบ่เนาะไปไปไปนี่ก็จะมีแอปเขาเฮาแล้วก็จะประมาณนี้โถยแอปเขาแล้วก็อันนี้เราจะไปกินอยู่ทางนอกกันเนาะ ทุกคนตอนนี้ SaoMo ก็อบกบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ก็ SaoMo ก็จะกินข้าวคนเดียวเพราะแบบให้เฮือนเฮาเข้าไปสวนหมดก็เลยแบบปะโมอยู่คนเดียวโมก็เลยเฮ็ดเมนูหนึ่งเล็กๆน้อยๆมากินคนเดียวเนาะก็จะมีติบข้าวติบข้าวทางลาวเฮาก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะแต่ SaoMo บ่คิดว่าเขาเจ้าจะมากินข้าวนำ SaoMo ก็เลยมาข้าวหลายๆแต่บ่มีไผมากินนำก็เลยว่าข้าวหลายๆทุกคนนี่ข้าวเฮาก็ค่อนข้างจะหลายเนาะ SaoMo ก็จะซิมให้ทุกคนกินอันนี้ก็จะแม่นข้าวเหนียวข้าวไก่น้อยอ่าที่มีชื่อลือชาของอ่าหัวพันซำเหนือนั่นเองชิมเบิ่งน้ำมันก่อนเราก็จะมาชิมตอนเนาะอู้สอ่าอันนี้ก็จะกินขากบนะทุกคนอืมก็ถือว่าแซ่บเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่พอกินคนเดียวก็มันก็จะบ่แซ่บหลายทำตัวโตไม่ทำมาเบื่อให้เจ้าเรากินเมนูเดียวแล้วก็กินขาก็นี่ทำไมอ่ะเอ๊ะ SaoMo เป็นคนกินข้าวกับน้ำเนาะทุกคนกินข้าวอีกนึงแล้วก็อยากกินน้ำว่าซั่นซะถือว่าแซ่บเนาะถ้ามีคนกินน้ำอีกก็คือจะแซ่บกว่านี้แต่กินคนเดียว เอาทุกคน คลิปนี้คลิปSaoMoพาทุกคนกินอบกบและเล่าอาการหลังจากที่โมไปสักยาวัคซีนมาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครชื่นชอบผลงานของSaoMoก็ฝากทุกคนไปกดติดตาม กดไลค์ กดไลค์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้SaoMoเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไป เพราะว่าช่วงนี้โมก็เรียนจบมาแล้วเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นคนว่างงานซะ อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็จะแม่นพาทุกคนพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งอ่ะชีวิตประจำวันหรือการท่องเที่ยวอยู่ทางลาวเฮาจะเป็นจั่งใดเนาะ พาทุกคนอย่าพาลืมพาปะSaoMoไปไสเนาะ แล้วเข้ามาแล้วก็พาทุกคนไปเบิ่งกันยาวๆเด้อ ท้ายนี้โมก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีว่า